อายุเยอะขึ้นไอ้การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนก็จะมีการผิดปกติไปโดยเฉพาะการลดลงของฮอร์โมนทีนี้ต่อมใต้สมองเนี่ยมันก็มีฮอร์โมนหลายอย่างมีอยู่ 6-7 อย่างที่ผลิตจากต่อมใต้สมองหนึ่งในนั้นก็เป็นตัวฮอร์โมนที่ไปกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนเพศชายการทำงานของมันเนี่ยโดยคร่าวๆก็คือว่ามันจะหลั่งออกจากต่อมใต้สมองแล้วก็ไปที่ลูกอัณฑะและลูกอัณฑะนี่ก็จะผลิตฮอร์โมนเพศชายออกมาใช้งานจะเห็นว่าพออายุเยอะขึ้นนะครับถ้าเกิดเห็น ลูกอัณฑะของคุณปู่เราของคุณตาเรามันจะเล็กลงนะฮะ จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าตอนหนุ่มๆคุณปู่คุณตาจะใหญ่ขนาดไหนไอ้ตัวอัณฑะครับมันจะทำงานลดลงผลิตฮอร์โมนลดลงค่อยๆลดลงมันเป็นเหตุให้ว่าเพศชายแตกต่างจากเพศหญิงเพศหญิงเนี่ยเราจะใช้คำว่าวัยทองได้อย่างเข้าปากเพราะว่าพอผู้หญิงพอถึงวัยหนึ่งแล้วเนี่ยฮอร์โมนจะหายไปเลยเกลี้ยงปุ๊บแต่ของเพศชายไม่ใช่ของเพศชายมันจะค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆจากตอนแรกเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นภาวะพร่องฮอร์โมนมันก็หมายความว่าเราสามารถที่จะเติมสามารถที่จะเสริมขึ้นมาให้มันอยู่ในระดับที่เรา พึงพอใจได้ระดับที่เราพึงพอใจเนี่ยดูยังไงเราดูจากอาการของเราก็ได้ถ้าเกิดว่าอาการของเราหรือว่าความพึงพอใจในความเป็นอยู่ของเราแล้วเราโอเคกับมันก็ถือว่าเราโอเคแล้วไม่ต้องซีเรียสมากฮอร์โมนเพศชายมันมีความจำเป็นหลากหลายอย่างที่เราเรียกว่าฮอร์โมนเพศชายเพราะว่ามันเสริมสร้างให้เราเกิดความเป็นชายขึ้นมาอันดับแรกก็คือกระตือรือร้นเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของสมองเกี่ยวกับเรื่องความจำเกี่ยวกับเรื่องความสนใจในเรื่องต่างๆรวมทั้งการสนใจทางด้านเพศอันนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนเพศชายด้วยกอที่2ก็คือกอกระดูกทำให้กระดูกแข็งแรงหนาไม่ง่ายต่อการหักกอที่3ก็คือกอกระดูกก็คือกระดูกที่ผลิตเม็ดเลือดแดงเป็นไขกระดูกครับทำให้มีการผลิตเม็ดเลือดแดงได้อย่างปกติกอที่4ก็เป็นกอ กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นความแข็งแรงมีการ สร้างทดแทนแล้วก็ลดการเสื่อมของกล้ามเนื้อลงได้ส่วนกอที่5ก็คือกอกระจูใช้งานได้ตามปกติอย่างที่ควรจะเป็นนอกจากเอาไว้ปัสสาวะครับถ้าเกิดว่ายังไม่รู้ว่าเราพร่องฮอร์โมนครับ ถ้าเกิดพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนเนี่ยอาจจะต้องคิดใน2มุมในมุมของการป้องกัน กับในมุมของการเสริมสร้างในมุมของการป้องกันเนี่ยพอเรามีความเสี่ยงภาวะพร่องฮอร์โมนเราก็ควรที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นพอเราเริ่มมีอายุมากขึ้นนะครับเราอาจจะสังเกตว่าการทำงานของเราไม่ได้ว่องไวเท่าที่ควรเริ่มมีความผิดปกติของ5กอย่างที่เคยพูดมาแล้วร่วมกับร่างกายของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปอ้วนขึ้นไม่ฟิตเหมือนกับแต่ก่อนมีรอบเอวที่หนาขึ้นมีน้ำหนักที่มากขึ้นกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมกล้ามเนื้อห่อเหี่ยวเราอาจจะต้องไปตรวจดูซิเรามีภาวะพร่องฮอร์โมนหรือเปล่าอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปตรวจฮอร์โมนที่โรงพยาบาลก็ได้ในเบื้องต้น ฮึบ 10 ข้อนี้นะครับเป็นการตรวจภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายนะครับหรือว่าเราจะเรียก ชื่อหรูๆเก๋ๆว่า Adam Score นะครับในตัว Adam Score เนี่ยมันจะมีอยู่10ข้อใช่ไหมครับเป็นเนื้อหาง่ายๆครับเป็นคำถามง่ายๆให้ตอบใช่กับไม่ใช่ในความผิดปกติ ที่อยู่ในชุดคำถามเนี่ยถ้าเกิดว่ามากกว่า3ข้อเนี่ยระวังไว้เลยว่าเราอาจจะมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายได้ สิ่งที่เราจะทำไม่ใช่ว่าไปหาฮอร์โมนเพศชายมาใช้เลยถ้าเกิดเข้าข่ายในภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือจัดการด้วยตัวเองก็ได้ถ้าเกิดเรามีความรู้มากพอซึ่งเดี๋ยวผมกำลังจะพูดต่อไปเราจะได้แบบว่าปฏิบัติตัวได้เลยนะครับอันดับที่2หลังจากที่ปฏิบัติแล้วหรือว่าเราไม่มีเวลาปฏิบัติหรือว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะมีหรือเปล่าเนี่ยก็ไปหาแพทย์ดีกว่าครับไปหาแพทย์เฉพาะทางตอนนี้แพทย์เฉพาะทางก็มีหลายสาขาเนาะแพทย์เฉพาะทางทางเดินปัสสาวะ เช่นผม วิธีปฏิบัติตัวถ้าเกิดว่าเราสงสัยว่าเรามีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายถ้าเกิดว่าตัว Adam Score ที่เราทำไปแล้วนะครับมันมีความผิดปกติหรือว่าเข้าข่ายสิ่งที่เราจะทำได้ต่อไปก็คืออย่างที่ผมบอกก็คืออาจจะไปหาแพทย์ก่อนแล้วเนาะคุณแพทย์ก็จะแนะนำให้มีการตรวจ testosterone หรือว่าฮอร์โมนเพศชายเพื่อจะดูว่า confirm ว่าเรามีภาวะบกพร่องฮอร์โมนเพศชายจริงหรือไม่จริงก่อนที่เราจะไปหาแพทย์เราอาจจะช่วยเหลือตัวเองได้ในเบื้องต้นด้วยการทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์แล้วต่อไปก็คือการออกกำลังกาย